สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็มีเมนูอร่อยง่ายๆมาชวนเพื่อนๆทำอีกแล้วค่ะ หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะคะ วันนี้เราจะทำไก่ผัดขิงกันค่ะ เมนูนี้ใช้เวลาทำไม่นานนะคะ ทำกันแบบรวดเร็วทันใจค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดพี่แปะไว้ให้ตรงนี้เลยค่ะ มาดูส่วนผสมโดยรวมค่ะ ก็จะมีไก่สันในนะคะ นี่ค่ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีซีอิ๊วขาวค่ะ พริกไทย ผงปรุงรสไก่นะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมจีนซอยแบบนี้นะคะ ต้นหอมซอยค่ะ เป็นท่อนๆนะคะ ขิงอ่อนแล้วก็พริกชี้ฟ้าค่ะ สำหรับพริกถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่ตามที่เราชอบนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เอากระเทียมลงผัดก่อนค่ะ พอกระเทียมเริ่มส่งกลิ่นหอมก็เอาไก่ลงไปผัดเลยนะคะ เวลาผัดไก่นี่พี่จะใช้ไฟแรงเลยนะคะ ผัดไก่ให้สุกประมาณ 80% ค่ะ แล้วก็เอาขิงลงไปผัดนะคะ ขิงแล้วก็ส่วนของต้นหอมค่ะ ส่วนที่หนาๆนะคะ เอาลงไปผัดก่อนเลยค่ะ ปรุงรสเลยค่ะ ส่วนผสมที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันจนสุกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยส่วนที่เหลือเลยค่ะ ก็จะเป็นพริกนะคะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ หั่นเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ ผัดให้เข้ากันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไก่ผัดขิงอร่อยๆนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พร้อมจะไปจัดจานแล้วค่ะ ใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะคะ ไก่ผัดขิงอร่อยอร่อยทำกันแบบง่ายๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเมนูง่ายๆปรุงกันแบบบ้านๆแบบนี้ก็สามารถติดตามรับชมจากครัวบ้านๆอาหารอร่อยได้นะคะ เรามีหลากหลายเมนูให้รับชมเลยค่ะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ